อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zoom In นะฮะวันนี้เช้าวันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์ 14 พฤศจิกายน 2568 แล้วนะครับตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้มีสัญญาณการปรับตัวร่วงลงมาในตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็เช้าวันนี้เอเชียหลายตลาดก็ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับแล้วก็มีประเด็นข่าวสารอะไรบ้างเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดมาในวันนี้นะฮะ ดูอเมริกากันเลยนะครับจะได้เห็นภาพกันเมื่อคืนนี้อเมริการ่วงแรงครับดาวโจนส์คืนก่อนหน้าเพิ่งมาทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลนะครับแล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับเมื่อคืนเนี่ยลงมา 1.65% S&P 500 ก็ลง 1.65% ส่วน NASDAQ นะครับลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ลงต่อด้วยเมื่อคืนนี้นะครับ 2.29% ประเด็นที่เขากังวลกันก็ยังคงเป็นเรื่อง เดิมๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของราคาหุ้นเทคที่ขึ้นมาเยอะมากนะครับก็เกิดความกังวลมาเป็นระยะระยะคลายความกังวลกันเป็นระยะระยะนะครับก็ยังคงมีคำถามวนเวียนอยู่แหละครับว่าณตรงนี้เนี่ย มันเป็นฟองสบู่มากน้อยแค่ไหนสำหรับหุ้น AI หุ้นเทคที่ขึ้นมาแรงจริงๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ นอกจากนั้นครับก็มีประเด็นเรื่องของความหวังเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ลุ้นกันมาตลอดนะฮะว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยแล้วมั้งนะครับในการประชุมรอบสุดท้ายของปีนี้ในเดือนธันวาคม government shutdown อะไรต่างๆก็ผ่านไปแล้วนะครับน่าจะมี ตัวเลขเศรษฐกิจเพียงพอที่จะตัดสินใจลดดอกเบี้ยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าไปดู Fed Watch 2 หรือว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่าดอกเบี้ยเนี่ย มีโอกาสปรับตัวลงมากน้อยแค่ไหนจริงๆตลาดเนี่ยมองโอกาสลดดอกเบี้ยเพียงแค่สักประมาณ 60-60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะอะไรก็คือนักลงทุนก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการพิจารณาดอกเบี้ยรอบสุดท้ายของปีนี้เนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตลาดก็เริ่มเกิดความกังวลแล้วก็เจอแรงขายออกมาเมื่อคืนนี้นะครับก่อนหน้าก็พอจะมองข้ามๆไปได้บ้างเพราะว่าก็หวังกันนะครับว่า government shutdown จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฟดลดดอกเบี้ยนะครับแต่พอ government shutdown จบจริงนะครับ แต่ความเชื่อมั่นเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่เพิ่มตลาดก็เลยกังวลกันละนะครับเมื่อวานนี้ก็เจอแรงขายออกมาด้วยความที่หุ้นมันขึ้นมาเยอะมากแล้วครับเรื่องของการเจอแรงขายระหว่างทางก็เป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าอาจจะต้องติดตามต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดว่าแรงขายเนี่ยมันจะหยุดหรือไม่หยุดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ต้องปรับฐานลงไปมากน้อยแค่ไหนซึ่งเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้นะฮะยุโรปเองก็เจอขายเช่นกันเมื่อคืนนี้เยอรมันก็ลงไป 1.39% ฝรั่งเศสนะครับลงไปนิดหน่อย 0.11% ส่วนอังกฤษลงไป 1.05% เช้าวันนี้มาเอเชียก็ไม่รอดหรอกครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลงเงินทั้งอเมริกาทั้งยุโรปนะครับญี่ปุ่นเช้าวันนี้ก็ร่วงแล้ว 1.55% ลงไปสักประมาณเกือบๆ800 จุดนะครับลงมาทดสอบ 50,000 จุดแล้วสำหรับดัชนีนิกเกอิ225 หุ้นใหญ่ๆหลายตัวนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็ปรับตัวร่วงนะครับหลังจากที่เป็นผู้นำตลาดขึ้นมา จีนเองก็ติดลบนะฮะเซี่ยงไฮ้เช้าวันนี้ลงแต่ลงไม่เยอะลงไป 0.18% ฮ่องกงลงเยอะหน่อยก็คือลงไปเกือบๆ 1% นะครับขณะที่ตลาดหุ้นไทยจริงๆเมื่อวานเนี่ยเรายืนบวกได้นิดหน่อยแต่ตลาดก็ยังต่ำกว่า 1,300 เดี๋ยววันนี้น่าตามเพราะว่าหุ้นไทยนะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวสอดคล้องกับชาวบ้านชาวช่องเขามากนักช่วงที่เขาบวกเราก็ไม่ได้บวกนะครับเดี๋ยววันนี้เขาลง มาดูกันว่าหุ้นไทยจะยืนได้หรือเปล่าจะต้องลงตามเขาหรือเปล่านะครับส่วนตลาดที่ลงเยอะสุดวันนี้ในเอเชียคือตลาดเกาหลี เพราะว่าเกาหลีนี่ก็เป็นตลาดที่ขึ้นมาเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา คอสปีเกาหลีเนี่ยเช้าวันนี้ลงไปแล้ว 2% ครึ่งนะครับดัชนีที่ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็เริ่มถอยลงดัชนีล่าสุดอยู่ 4,066 จุดนะครับลงไปสักประมาณ100 จุด กลับกันครับกลุ่มทิปแถวๆบ้านเราดูจะ ไม่ค่อยได้เป็นไปตามภาพของตลาดโลกสักเท่าไหร่นะครับอินโดเช้าวันนี้บวกฮะบวก 0.29% ฟิลิปปินส์นี่ก็บวก 0.61% นะครับ ดูจะเป็นตลาดที่ นักลงทุนทั่วโลกอาจจะไม่ค่อยได้สนใจนะครับเงินไม่ได้ไหลเข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็จะแบบนี้แหละฮะอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวสอดคล้องกับภูมิภาคมากนักเพราะฉะนั้นวันนี้ เราอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอาจจะลงไม่ได้เยอะนะครับ ก็เป็นไปได้ลุ้นกันได้นะครับเดี๋ยวว่ากันวันนี้ว่า 10 โมงตลาดหุ้นไทยจะเปิดยังไงกันบ้างเราก็ลงมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับบางคนก็หวังว่าคงจะไม่ลงไปกว่านี้แล้วมั้งนะครับเดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าปัจจัยลบต่างๆเนี่ยมันก็ตอบรับในตลาดบ้านเราไปพอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งท้ายๆ ของการประกาศผลประกอบการด้วยนะครับVN 30 ของเวียดนามเช้าวันนี้ติดลบไป 0.23% ครับ นี่คือภาพของตลาดต่างประเทศนะฮะส่วนพาดหัวข่าววันนี้หลักๆเลยก็คือเรื่องของความกังวลใน2ประเด็นอย่างที่ผมได้ไล่เรียงไปละความกังวลว่าหุ้นเทคแพงมากนะครับแพงมากก็เลยต้องมีการขายลดความเสี่ยงกันออกมา แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ โอกาสและความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบเดือนธันวาคมนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับตลาดมองโอกาสสักประมาณ2ใน3คือไม่ได้มั่นใจระดับ 8-90% เหมือนกับรอบก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะตลาดมักจะมีความเชื่อมั่น ค่อนข้างใกล้ 100% นะครับเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยนะครับรอบนี้เสียงค่อนข้างแตกก่อนหน้านะครับมีความเชื่อมั่นระดับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในการประชุมรอบก่อนว่าจะ พิจารณาดอกเบี้ยกันลักษณะไหนอย่างไรซึ่งตลาดก็ค่อนข้างแม่นนะครับรอบนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็เลยเป็นภาพว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาบ้างในเมื่อคืนนี้แล้วก็ปรับตัวลงมาอยู่พอสมควรนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของคุณทรัมป์เองตอนนี้ก็เริ่มมีแนวทางที่จะถอยเรื่องของ ภาษี นะครับที่ขึ้นกับบางประเทศแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอเมริกาตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณเงินเฟ้อนะครับที่มันขึ้นมานะครับหรือว่าไม่ลงง่ายๆเนี่ย ทางฝั่งคุณทรัมป์เองก็อยากจะให้เฟดลดดอกเบี้ยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่เขาพอจะทำได้ก็คือพยายามจะช่วยลดทอนเงินเฟ้อในบางภาคส่วน เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศออกมานะครับว่าอเมริกาเนี่ยจะลดอัตราภาษีสำหรับสินค้าบางรายการ ในบางประเทศนะครับอาจจะเป็นประเทศที่ยังไม่ได้ใหญ่มากนักแล้วก็อยู่ในอเมริกากลางอเมริกาใต้นะครับก็เป็นเอกวาดอร์อาร์เจนตินากัวเตมาลาแล้วก็เอลซัลวาดอร์นะครับหลักๆความตั้งใจของคุณทรัมป์แล้วก็รัฐบาลของเขาก็คือพยายามที่จะประคับประคองเงินเฟ้อหรือว่าพยายามจะลดเงินเฟ้อลงมา ให้ได้นะครับในทางกลับกันเนี่ยก็ยังตั้งกำแพงภาษีส่วนใหญ่อยู่เพราะว่ายังอยากได้รายได้จากภาษีนะครับแต่ก็จะลดบางรายการลดบาง item ให้กับบางประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสินค้าประเภทอาหารที่นำเข้ามานะครับเพื่อที่จะลดทอนภาระค่าครองชีพแล้วก็ลดทอนเงินเฟ้อแล้วก็ให้เดานะครับอันนี้เดานะครับก็คงคาดหวังต่อไปแหละว่าถ้าเงินเฟ้อมันไม่ได้เร่งตัวอะไรขึ้นมาจริงๆเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้ต่อเพราะว่าทางฝั่งของคุณทรัมป์ทางฝั่งของรัฐบาล ต้องการการลดดอกเบี้ยของ เฟดค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างเกี่ยวพันไปยังเรื่องของต้นทุนทางการเงินของรัฐบาลซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ค่อนข้างมากนะครับ วันนี้ทาง Investing นี่เขามีการพูดถึงประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ เป็นการคาดการณ์เกี่ยวกับตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของเราเขาพาดหัวถึงขนาดว่าโพลของ Reuters นะครับคาดการณ์ว่า GDP ไทยไตรมาส 3 จะ แผ่วลงอย่างรวดเร็วนะครับจากความอ่อนแอของเรื่องการบริโภค ก็เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขอย่างเป็นทางการของบ้านเรานะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศนะครับเพียงแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่ตลาดเคยมองเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจปีนี้จะดีช่วงครึ่งแรกของปีนะครับไตรมาส 1 ไตรมาส 2 การส่งออกยังพอไปได้นะครับจากการเร่งนำเข้าเพื่อกลัวภาษีอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับประคับประคองครึ่งปีแรกไว้ค่อนข้างดีไตรมาส 3นะครับจะแผ่วลง ก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอตัวเลข confirm อีกทีหนึ่งส่วนไตรมาส 4 น่าจะประคับประคองได้จริงๆไตรมาส 4 เนี่ยก่อนหน้าคนเคยกังวลว่ามันจะแย่กว่าไตรมาส 3 ด้วยนะครับแต่รัฐบาลก็พยายามออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายท่านตอนนี้ก็ไปใช้คนละครึ่ง plus อะไรกันอยู่นะครับหรือว่ามองหา การท่องเที่ยวนะครับเที่ยวดีมีคืนก็จะพอช่วยประคองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นข่าวที่ ต่างประเทศเขาพาดหัวเกี่ยวกับบ้านเราก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีก็คือไตรมาส 3 GDP แผ่วนะครับส่วนทางฝั่งของ CNBC นะฮะก็พาดหัวคล้ายๆกันวันนี้ก็ พาดหัวว่าหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ร่วงตามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็มาจากการขายหุ้นเทค ที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ความหวังเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่มันลดน้อยถอยลงไปอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะครับที่ทาง CNBC พาดหัวกันเอาไว้ ส่วนรายการ 10 โมงนะครับเดี๋ยวตลาดหุ้นไทยเปิดวันนี้มี หลายเรื่องที่อยากจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันมีอะไรบ้างไปดู Highlight กันนะฮะ เริ่มต้นก็จะมีกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ครับตลาดหุ้นเนี่ยเดาไม่ถูกนะฮะ ว่าจะขึ้นจะลงนะครับไม่รู้จะไปไหนเลยนะครับ พอจะหากลยุทธ์การลงทุนในลักษณะตลาดประมาณนี้ได้ไหมเดี๋ยวมาทบทวนในเรื่องของ ความรู้กันนะครับแล้วก็ SET Note นะฮะมีการสรุปออกมาว่า ปี 2567 นะครับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มในอัตราน้อยกว่าภาพรวมของทั้งประเทศนะครับก็คือบริษัทจดทะเบียนตอนนี้ ก็ตระหนักเรื่องของภาวะโลกร้อนมีการสรุปรวบรวมตัวเลขต่างๆออกมาเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ Thai Market Insight คุยกับนักวิเคราะห์เช่นเคยนะครับธีมการลงทุนช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้หุ้นที่น่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันให้ครบเลย Stock of the Day คุยตัว Bluebik นะครับแล้วก็ Finance Friday วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกับนักวางแผนการเงินนะครับ มาถอดรหัสลับกฎบริหารเงินที่เรียกว่าหลัก 25 15 50 10 นะครับอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะ เหมือนละสูตรปุ๋ยเลยใช่ไหมฮะนะแต่ปุ๋ยต้องมี3ตัวใช่ไหมอันนี้มี4ตัวนะครับเอาไว้ทำอย่างไร บริหารจัดการการเงินของเราได้ยังไงบ้างตามหลักนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามทั้งหมดนี้ในรายการ SET Navigator ภาคเช้านะครับกลับมาพบกับผมและทีมงานช่วงเวลาสักประมาณ 10 โมงครับ